สวัสดีค่ะ เอ่อ อันนี้ <coughs> ชวนคุณ Tilly Birds ก็เพลงชื่อว่าถ้าเราได้เจอกันอีก ไมโครโฟนก่อน เนี่ยถ้าเกิดว่าร้องผิดหรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเนื้อผิดนะคะ ขออภัยด้วย ไมโครโฟนยัง เอ่อ กินไปเยอะก็เลยต้อง weight training หน่อยนะคะ กินน้ำตาลเลยแหละ กินน้ำตาลทั้งแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเยอะมาก กินน้ำตาลสดๆ กินแป้งสดๆ สงสัยจะใช่แหละ สงสัยจะแป้งพับอะ เบบี้เกิร์ลอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรวะแป้งพับยี่ห้อเบบี้เกิร์ลมีด้วยเหรอ อ่านะคะ โอ้ย ทำไมต้องมาร้องวันที่ร้อนด้วยอะ ร้อนนี่คือร้อนนี่คืออากาศร้อนนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่า เอ่อ คุณหรือว่าใครเป็นผี เป็นผีแล้วก็ร้อนเข้า เข้าวัดไม่ได้นะคะ ไม่ใช่นะคะ อากาศมันร้อนนะคะ มันอบอ้าว มัน มัน มันพร้อมที่จะเป็นฝนตกแล้วนะคะ ทำไมถึงพูดขาพูดขาก็ ก็ เออ เห็นคลิปอื่นเขาพูดขาพูดขาก็เลยตามค่ะ จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม สิ่งดีๆที่เคยเหมือนเคย ย ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไปไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากขอ เธอเข้าไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ ตายละ มีวิธีแก้ไหมอะ กินน้ำตาลสดๆ กินคาร์โบไฮเดรตสดๆ กิน เอ่อ แป้งสดๆเลย แป้งแคร์นี่แหละ เออ มีวิธีแก้ไหมอะคะค่ะ เออ ยังไงก็ใครมีวิธีแก้นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาตอบได้เลยนะคะ โอเค โอเค สัญลักษณ์โอเคแบบได้ไหมโอเค โอเค แบบนี้มันคืออะไรอะ โอ้ยปวดหัวแล้วเปล่าเนี่ย โอเคแล้วกัน เพราะอันนี้มันมันท่าเต้น